รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ Unseen Football สัปดาห์นี้ผมเดินทางจากแมนเชสเตอร์กลับเข้าลอนดอนอีกครั้ง เพราะเรามีนัดกับร็อกเกอร์หมายเลขหนึ่งของเมืองไทย แฟนบอลทีมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ อะไรทำให้นักร้องที่มีแฟนเพลงนับล้าน กลายเป็นสาวกทีมฟุตบอลทีมหนึ่งได้แบบหมดใจ Unseen Football สัปดาห์นี้พบกับตูนบอดี้สแลมครับ
เสียงลมคำราม ฟ้าครามพลันมืดมัว
สิ่งที่ต้องทำให้ได้ในชีวิตอะไรเงี้ย หนึ่งหนึ่ง
อ่า เป็นเป็นเป็นไดอารี่ของตูนว่า
แต่อาจจะมีอาจจะมันมีหัวข้อนี้อยู่
มีทั้งหมดกี่อย่าง
มี เจ็ดแปดเกือบสิบอย่างครับแบบเด็กๆอ่ะช่วงมหาลัยก็จะแบบ
อ่า
ตอนนั้นทำเพลงอยู่อยากออกอัลบั้ม
อ่า
มีอยากออกอัลบั้มอยาก
สิ่งที่เราจะต้องทำในชีวิต
อยาก ตอนนั้นมัน อยากขายเทปอยากขายเทปได้ล้านตลับอะไรเงี้ยสมมติตอนนั้นเขาเขาตีว่าแบบล้านล้านตลับแต่ในมันไม่ใช่แล้วมันไม่รู้อะไรอ่ะ
อ่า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  อ่า
อยากเอ่อ อยากนู่นอยากนี่จำไม่ได้แต่มันมีข้อหนึ่ง ต้องมาดูสเปอร์ที่ไวท์ฮาร์ทเลน
จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับตูนครับ
สวัสดีครับพี่เก่งครับ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งแฟนสเปอร์ตัวจริงเสียงจริง
อ๋อครับ ครับผม
มาอยู่กับเราที่นี่นะฮะ หน้าไวท์ฮาร์ทเลนก็วันนี้ครับรายการของเราจะได้พาตูนเข้าไปเดินท่องเที่ยวในสนาม ซึ่งวันนี้เป็นวันก่อนเกมการแข่งขันนะครับ ระหว่างสเปอร์จะเจอกับเอเวอร์ตันในวันพรุ่งนี้นะฮะ
เดี๋ยวจ้ะ ครับ
ก็วันนี้เชื่อว่าเดี๋ยวอีกหลาย ๆ เรื่องที่ตูน มากี่ครั้งแล้วเนี่ย
มาสนามก็ น่าจะมีห้าครั้งขึ้นไปนะครับเกินเกินห้าครั้งห้าหกครั้งที่มาดูที่มาดูเกม
ห้าครั้งแล้ว คุ้นเคยเป็นอย่างดีกับไวท์ฮาร์ทเลนที่นี่
ก็ก็ก็ ประมาณหนึ่งครับไม่ได้ไม่ได้ลึกอะไรมากครับก็ไม่ได้ลึกอะไรมากครับ
แต่วันนี้เชื่อว่าคงจะมีหลาย ๆ เรื่องนะฮะที่ แฟนสเปอร์รวมทั้งคุณตูนด้วย ยังไม่รู้เกี่ยวกับทีมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปดูเรื่องราวกันนะครับว่าแต่ละมุมแต่ละจุดของสนามเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
แต่เมื่อกี้นั่งรถไปเจอกันที่ airport แล้วก็ระหว่างทางขับมาเห็นมีจุดจุดหนึ่งที่ตูนบอกว่า เคยมาครั้งแรกแล้วยังจำความรู้สึกได้ที่แบบว่าเหมือนกับเก็บตังค์มาเที่ยวเองแล้วก็ฝันจะมาเนี่ย
ใช่ใช่ ประมาณแปดปีที่แล้วประมาณแปดปีที่แล้วช่วงนั้นพักพักอัลบั้ม
ครับ
พักทัวร์ช่วงอัลบั้ม Believe อัลบั้มที่มีเพลงความเชื่อมีเพลง
ครับ
คนที่ถูกรักก็คือเราทัวร์จน จนเหนื่อยแล้วก็แล้วก็พักแล้วก็เก็บสตางค์ได้ก้อนหนึ่งก็ อยากจะมาอังกฤษอยากจะมาดูสเปอร์ที่สนามไวท์ฮาร์ทเลนนี้ แล้ว จำได้ ตอนตอนที่นั่งรถเมล์ต่อมาจากรถไฟใต้ดินเนี่ยมันจะผ่านป้ายที่เขียนว่า เลี้ยวซ้ายไปไวท์ฮาร์ทเลน
อืม
จังหวะนั้นมันมันรู้สึกว่ามัน อยู่ดีน้ำตามันก็ไหลมันตามันแฉะแฉะอะไร
แค่เห็นคำว่าไวท์ฮาร์ทเลน
แค่แค่เห็นเขาว่าไวท์ฮาร์ทเลนแล้วรู้สึกว่ามัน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  มันเหมือนความฝันมันเหมือนความฝันเราเคยเขียนจดบันทึก
อืม
ในสมุดไดอารี่ของเราว่า วันหนึ่งในชีวิตเราต้องทำอะไรบ้างแล้วมันมีข้อหนึ่งของของที่ผมอยากจะทำให้ได้ในชีวิตก็คือมาดูฟุตบอลมาดูมาเชียร์สเปอร์ที่ไวท์ฮาร์ทเลนให้ได้
ครับ
แล้วจังหวะที่ขึ้นรถเมล์แล้วมันเห็นป้ายคำว่าไวท์ฮาร์ทเลนแค่นั้นมันมันเหมือนว่า เราฝันตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่มองมันเรายัง ไม่เห็นภาพ ว่าเราจะเราจะมาได้ยังไงด้วยซ้ำแค่ใช้ชีวิตประจำวันสตังค์ที่จะกินข้าวหรืออะไรมันยังไม่
อืม
ไม่พอเลยอะไรเงี้ยเรา สุดท้ายมันมาได้มันรู้สึกว่าเออ มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับใครบางคนที่ได้มาอังกฤษแบบ
อืมอืมครับ
มาบ่อยๆอยู่แล้วแต่มันสำหรับเด็กเด็กน้อยเด็กต่างจังหวัดอะไรเงี้ยดูฟุตบอลมาตั้งตั้งแต่อยู่สุพรรณอะไรเงี้ยแล้วแบบ
ครับ
ได้มาดูสเปอร์จริงๆที่ไวท์ฮาร์ทเลนมันมันเหมือนความฝัน
วันนี้ถึงแม้จะมาหลายครั้งแล้วแต่ว่าเราจะพาตูนย้อนกลับไปวันนี้บรรยากาศของ การเยือนไวท์ฮาร์ทเลนก็จะเป็นเรื่องของเกร็ดความรู้เพิ่มเติมแล้วก็เชื่อว่าวันนี้ตูนคงจะถอดคราบของ นักร้องออกไปแล้วก็เป็นแฟนบอลเหมือนกับย้อนกลับไปเมื่อสักสิบ ยี่สิบปีที่แล้วนะฮะแล้วก็จะร่วมสนุกกับทางรายการของเรารวมทั้งแฟนๆสเปอร์ที่อยู่ทางเมืองไทยด้วยนะครับเดี๋ยวตามเราสองคนเข้าไปทางด้านในเลยครับ
ท่านผู้ชมครับก้าวแรกที่เดินเข้ามาในสนามผู้มาเยือนจะผ่านสัญลักษณ์สำคัญของสโมสรนั่นคือรูปปั้นไก่เหยียบลูกฟุตบอลทำจากทองแดงมีอายุถึงหนึ่งร้อยสี่ปีในอดีตเคยตั้งอยู่บนอัฒจันทร์ฝั่งอีสแตนก่อนจะถูกนำลงมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับแล้วสโมสรนำเอารูปปั้นตัวใหม่สร้างด้วยไฟเบอร์กลาสขึ้นไปตั้งแทนจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ปีแล้วครับ ไก่ตัวนี้เป็นไก่กระทงวัยหนุ่มมีความห้าวที่พร้อมจะต่อสู้เสมอว่ากันว่าฉายาฮอสเปอร์ตั้งตามฉายาของเซอร์แฮร์รี่เพอร์ซี่ตำนานนักรบผู้กล้าหาญเมื่อ ห้าร้อย ปีที่แล้วเพราะแฮร์รี่ฮอสเปอร์เป็นอัศวินหนุ่มเลือดร้อนบ้าดีเดือดออกรบแบบไม่กลัวใครหน้าไหนครับ
ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ทางทีมงานของสนามเนี่ยอธิบายให้เราฟังว่า
ชื่อ
ชื่อชื่อไวท์ฮาร์ทเลนแต่ว่าพี่นึกว่าเป็นถนนอยู่รอบๆเนี่ยตูน
White Hart Lane มา จาก นี่มันเป็นผับมาก่อน
เป็นผับ ไวท์ฮาร์ทเลนไม่ใช่ถนนไวท์ฮาร์ทเลนนะ
ชื่อ White Hart
ฮะ เออเป็นผับชื่อไวท์ฮาร์ทก็คืออยู่ด้านหน้าตรงที่เราเจอกันตอนที่เราเปิดรายการนะท่านผู้ชมจะอยู่ทางซ้ายเมื่อก่อนนี้บอกว่าร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นผับชื่อไวท์ฮาร์ทนะฮะแล้วเลนก็คือว่าถนนที่เดินมาอ่าถนนทางมาไวท์ฮาร์ท
ทางมา White Hart
แหมเราก็เดินรอบสนามเลยนะไวท์ฮาร์ทเลนอยู่ตรงไหนใครที่เป็นแฟนสเปอร์มาที่สนามไวท์ฮาร์ทเลนจะไม่เห็นชื่อถนนไวท์ฮาร์ทเลนอยู่ด้านใดด้านหนึ่ง
ไม่ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยว
ถนนอยู่จะอยู่ เลยเลยสนามไปอีกนิดหนึ่งที่เขาบอก
ใช่
White Hart Lane
ไปทางสนามที่เขากำลังก่อสร้างใหม่
ครับ
นะฮะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่ Director Box แล้วเขาบอกว่าตรงที่เรายืนอยู่เบาะนุ่มๆเนี่ยนะฮะ
มีเงินก็ซื้อไม่ได้
ถูกต้อง
<laughs> เป็นที่ผู้บริหาร
ต้องประธานชื่ออะไรนะตอนนี้
ดานิเอลเลวีครับ
แดเนียลเลวีจะเชิญเข้ามาเท่านั้นนะฮะในวันที่มีเกมแข่งขัน
ประธานจะนั่งอยู่ตรง seat A ตรงตรงตรง
วันนี้เชิญตูนลงประทับเลยนะฮะ ลองที่ของเลวี่เลยฮะ
<laughs> ลองดู ลองดูครับลองเป็น chairman ดูนะครับ โอเค เหมือนจะสั่งเหมือนแบบมีสั่งปลดใครได้ก็นั่งนั่งตรงนี้
ก็คนนี้เลยใช่ไหมที่สั่งปลด
ใช่ใช่ครับ
โค้ช
<laughs> โค้ช
ต่างๆที่เปลี่ยนนี่คืออำนาจอยู่ที่เลวี่หมด
ทีม เลวีครับเลวีครับ
เดี๋ยวไหนๆเรามานั่งตรงนี้แล้วจะมีคำถามจากแฟนรายการถามถึงอขอความรู้เกี่ยวกับสเปอร์นะฮะผมโน้ตไปละเดี๋ยวหามุมนั่งคุยกันนิดนึง
ครับ
นะฮะ
ครับ